กดเลย
โอ้ บลเฮน้องๆสวัสดี มาเจอกับบังหมาด อี พี ว่าวนี้ มาดูกันว่าตัวสีเหลืองนี้บังหมาดจะแก้มือได้สำเร็จไหมทุกคน มาดูกันเลย ไป มา ดูไปพร้อมกัน
ไปแล้ว
รอบแก้มือตัวนี้วันนั้นหางหลุดขึ้นต้นไม้ ไป ไปแล้วทุกคน ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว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  แต่ลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน ฝนมาแล้ว โอ้โห นวงฟิกกลุ่มอยู่นู่น ว่าววิ่งไปนู่นแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลงมาแล้วหนึ่งรอบ ทางเปรี้ย เดี๋ยวให้บังฟิกขึ้น มาจับ ดูกันว่าได้ไม่ได้ทุกคน เอาฟิกไอ้บนดิ บนตรงนั้นก็ได้ฟิกเดี๋ยวว่าไปยืนนู่น พารถมาล้างเรื่องเรื่องฟิกล้างประตูอันนี้ เราจะเปลี่ยนที่ก่อนทุกคนเพราะเขามาซ้อมบอลแล้ว ฝนกำลังมา พี่เทีย ไปเก็บวาวให้ที่พี่เทีย ไปเก็บวาวมาไว้ที่รถที่ไป ฝนมาแล้ว วิ่งวิ่ง ฝนมาแล้วพี่น้อง ลงเม็ดมาแล้วทุกคน ขาดแน่เลยว่องมาด มาดูกันให้บังฟิกเป็นคนปล่อย บังมาดเป็นคนกุมสายรอบนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกท่านขอบคุณครับ ลงมาแล้วพร้อมกับฝน โอ้ ไปเลย ไปแล้วทุกคน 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 ฝนก็มาแล้วทุกคน อ๋อ เอาไงเอาไง โอ้ ตีขึ้นมาแล้วแต่ว่าไม่มีลมเลยโล ลาบเลยฝนก็ลงมาแล้วทุกคนดูเม็ดฝน โอ้ my god กลับย้อนมานี่แล้ว ย้อนกลับมาหลังแล้วทุกคน ขอดูนะ ดูนี่เชือกทุกคน นี่ ขอดู เห็นไหมว้าวย้อนไปนู่นแล้วทุกคนเถอะ หางเปรี้ยฝนก็ตก ฝนก็ตกฟิก ดูไว้ฟิก ดูไว้ฟิก โอ้ฟิกดู โอ้วนหนึ่งรอบวนหนึ่งรอบเดี๋ยวเปียกมันก็คงร่วง อย่าเพิ่งร่วงนะลูก จบอัลบั้มก่อนขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเราขึ้นกลางฝนแล้วพี่เอ๋ยเห็นไหมฝนตกทุกคน โอ้ ลมก็ไม่ค่อยดีนี่โยกอยู่ โยกอยู่ทุกคน เอาให้ได้เอาให้ได้ขึ้นมาลูก พุ่งลูกพุ่ง กว่าเจ้าจะทะลุ เอาแล้วขึ้นรอบนรถก่อน โอเคเราจะวางให้ทะลุไปเลยพี่อ่าถึงยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนกระดาษใหม่ตัวนี้ดูทุกคนดู ดูดูทุกคนดูดูสายไว้ทุกคน ดูดู โอ้โหไม่มีลมเลยเหลือเชื่อ เสียดายทุกคนเถอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลมฝนมาสักหน่อยสิลูกลมฝนมาลูกลมฝนมา ลมฝนจงมา มาเลย เอ้ามังฟีกเปี้ยม ขึ้นมาแล้ว ดูไว้ทุกคนนี่คือหมัดกุมสายไว้นะมืออยู่แบบนี้ดูไว้เอ้ยเอียงมานี่หน่อยนึง พอตรงเลย พอตรงเลย พอตรง ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ขาดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะรอจังหวะ อีกรอบทุกคนมา พุ่งกันมา พุ่งให้ทะลุไปเลยเพราะฝนตกแล้ว เอา เอาลมไปไหน อัดขึ้นมาลูกอัดขึ้นมาลูกอย่ายอมอย่ายอมอย่ายอมดูไว้ทุกคนดูดูดูไม่ไปไหนเจง ฝนตกแล้วเอามาทะลุเลยเอา เดี๋ยวน่าจะทะลุไปดูทุกคน กลางอากาศแน่ ก็ฝนลงมาแล้ว เล่นที่ไหนไม่เล่นเล่นกลางฝน โอ้ไม่มีไปไม่รอดลมแค่นี้ไปไม่รอด ลมฝนอยู่ไหน เจ้าจงพัดให้ว่าวข้าปลิวดังสายลมโอ้ โอ้ ไม่ปลิวแล้วทุกคนเหรอ ไอ้เหี้ยแล้วก็ หวดลงมาหวดลงมามีลมบ้างไหมโยกบังหมาดบังหมาดโยกแล้วทุกคนบังหมาดโยก ลมไม่ค่อยดีเราต้องโยกโยกเข้าไป โยกเข้าไปทุกคน เห็นไหมพอโยกขึ้นทันที แต่ไม่ค่อยดี เพราะว่า หรือไม่มี สวย หมุนไปหนึ่งรอบหมุนไปหนึ่งรอบตีขึ้นมาลูกตีขึ้นมาลูกตีขึ้นมาลูกน่าจะเรียบร้อยพลิกทะลุแล้วเก่งเป้ง เรียบร้อยทุกคนบอกแล้วฝนตก ไปดูดีกว่าพลิกไป บอกแล้วตีไม่ขึ้นตีไม่ขึ้นตีขึ้นที่ไหนทะลุมาแล้ว รอก่อนรอก่อน โอเคทุกคนมาดูกันว่า ผลหาน เป็นเช่นไร เล่นว่าว ยังไงไม่เล่นมึงว่าเล่นกลางโวน ยังไงล่ะ ทางโยงกันเลยทีเดียว นี่ทุกคนตีไม่ขึ้นตีไม่ขึ้นฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อยโรงเรียนบังหมาดอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์โฆษณาบังหมาดด้วยทุกคน สำหรับคลิปนี้บังหมาดจะต้อง น่าจะต้องขอตัวแล้วนะเพราะว่า มันไม่มีอะไรเหลือแล้วเพราะว่าโดนฝนคอยเอาใหม่ อี พี หน้ารอลมฝนหยุดก่อนขอบคุณ เอฟ ซี สวัสดีสบาย